สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรุณีรหัส 067 ค่ะ จะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องสารัตถานิยมนะคะ สารัตถานิยมเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า essentialism ค่ะ สารัตถานิยมเนี่ยเป็นการผสม สารัตถานิยมเนี่ยนะคะ เขียนยังไงเอ่ย เรามาดูข้างใต้นี้ได้เลยค่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ สารัตถานิยมเนี่ยมาจากคำผสมสองคำก็คือสาระกับอัตถะ สาระเนี่ยจะหมายถึงแก่นสารเนื้อหา แล้วก็ส่วนสำคัญ แล้วก็ส่วนอัตถะเนี่ยจะหมายถึงเนื้อความอะค่ะ แล้วก็เมื่อผสมสองคำนี้มารวมกันนะคะ จะเป็นการศึกษาเรื่องเนื้อหาแล้วก็แก่นสารนะคะ แล้วก็ สารัตถานิยมเนี่ยเป็นปรัชญาที่มีความเชื่อว่าการศึกษาเนี่ยเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม หรือการอนุรักษ์วัฒนธรรม หรือความรู้ที่บรรพบุรุษได้สั่งสมมา แล้วก็จากสังคมหนึ่งไปยังอีกสังคมหนึ่งนะคะ แล้วก็ พูดอย่างนี้เพื่อนๆเข้าใจแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ดิฉันขอสรุปอีกสักนิดนึงนะคะว่าสารัตถานิยมเนี่ยจะเป็นการศึกษาถึงการอนุรักษ์การถ่ายทอดวัฒนธรรม แล้วก็ความรู้จากสังคมหนึ่งไปยังอีกสังคมหนึ่ง เข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ โอเคค่ะ งั้นเรามาชมดอกไม้ดูนิดๆกันเลยนะคะ